ไอ้นาย เตรียมบูธอะไร
อะไรครับ
มาช่วยอะไร
จัด
วันนี้มาช่วยอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะโซเชียล สวัสดีค่ะ
วันนี้มาช่วยอะไร
คะ
วันนี้มาช่วยอะไร
มาจัดบูธวันวิทยาศาสตร์ค่ะ
ตรงไหน รับผิดชอบเรื่อง
เรื่องกอไก่กุ๊กค่ะการ
กอไก่คือ
เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร
อะไรนะ
เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร
เหรอ บูธวิทย์อยู่แถวไหนบ้าง
นี่ก็เป็นล็อกกลางครับล็อกกลางตรงนี้เวทีแล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลังของสังคมไม่ใช่เหรอ
ซีกโน้นครับเป็นของอาเซียนสังคมล็อกฝั่ง
แล้ว
แต่ว่าของวิทยาศาสตร์แค่ช่วงท้าย แล้วก็ตรงเต็นท์ตรงนี้รวมกับพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อันนั้นของใครดำ
อันไหนนะ
ดำดำของใคร
อันนั้นของอาเซียนครับเป็นเกมเหมือนบ้านผีสิง เด็กน้อย <laughs> เสนอขึ้นมา
แล้วฝั่งนู้นล่ะ
ตอนนี้เป็นหุ่นยนต์แล้วก็บริจาคเลือดครับ
อ๋อโอเค
สาโนดป้ายืมโต๊ะอย่างเงี้ยตัวหนึ่งได้ไหมห้องไหนมันยังเหลือไอ้โต๊ะขาว
ข้างบนครับ
ห้องไหนคะ
ห้อง ชั้น3หรือไม่ก็ชั้น2หรือชั้น3นะครับมีว่าง
เดินดูชั้นสองก่อนลูก
ครับ
เออ ไม่ชั้นสามเอามาตัวหนึ่ง จะทำโต๊ะจะทำส้มตำ
เอาหนุ่ย ทำไร โอ้เก่งเก่งเก่งฝีมือใช้ได้เลย โอเคโอ้ไม่น่าเชื่อทำเป็น